เขาว่ากันว่าในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ชาวนาคนหนึ่งในจีนแค่จะขุดบ่อน้ำแต่ดันไปเจอเศษหัวทหารดินเผาโผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน เขาไม่รู้เลยว่าที่ตรงนั้นคือเขตของสุสานจักรพรรดิฉินที่หนึ่งสุสานระดับจักรพรรดิที่ใหญ่ที่สุดในจีน สิ่งที่เขาเจอไม่ใช่แค่หุ่นเดียว แต่เป็นกองทัพทหารดินเผาจำนวนกว่า แปดพัน ตัว ฝังลึกอยู่ใต้พื้นดินมาเกิน สองพันสองร้อย ปี พวกเขาถูกสร้างขึ้นเพื่อคอยเฝ้าสุสานของจักรพรรดิฉินซีฮ่องเต้ จักรพรรดิองค์แรกของจีน ผู้รวมแผ่นดินทั้งประเทศไว้ได้ แต่ละตัวไม่มีซ้ำกันเลย หน้าตา ทรงผม ชุดเกราะ ถูกปั้นขึ้นทีละตัวด้วยมือ ทั้งทหารราบ ขุนพล นักธนู ยันม้าศึก มันยิ่งใหญ่จนยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกโลกในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด และวันนี้กลายเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่มีชีวิต แต่ที่ลึกลงไปอีก คือสุสานจักรพรรดิที่ยังไม่มีใครกล้าเปิด เพราะในนั้นเชื่อว่ามีแม่น้ำประหลอดและกับดักที่ยังทำงานอยู่ นี่คือภาพมุมกว้างทหารดินเผาหลายพันตัว ยืนเงียบเรียงกันแน่นเป็นระเบียบ เหมือนกำลังรอรับคำสั่งสุดท้ายจากกษัตริย์ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทั้งในสุสานนั้นมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง แต่นี่แหละคือความลับใต้ดินที่ยังไม่มีใครกล้าแตะ